สวัสดีครับ พบกับ channel แตกหนึ่งสวยพี่สวย
พบกับ
ทุยพบกับ channel KAMSING Family
วันนี้เรามาทำอะไรคะ มาดูกอง
ใช่
ดูเฉยๆ แต่ไม่ซื้อไม่มีตังค์โอเคปะ
ใช่
กองสวยไหม หนึ่ง step โชว์ดิ แบบว่าไม่เกรงใจห้างเลย หาลือกันอยู่ น้องรู้จักด้วยอ่ะ เดี๋ยว น้องวิ่งหนี ใช่ปะวะ นี่ใช่เบสโบสปะวะ เอาเดินมาดูรอบๆเอาเดินดูรอบๆรอบๆยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจ ยังไปนู่นละ เด็กๆ อย่างนี้นะแล้วก็อยากให้มันดับนะ หนึ่งสองสาม
ไอ้ ที่ อยากให้นางเป็น เมียแต่สุดท้ายก็เสีย ให้เขา ไป เขาเกิดมาเป็นคนที่ใจจับบ่ได้เกิดมาแล้วคนรู้ใจ เขาเกิดมาแล้วพ่อยังแม่บ่ได้อายไปเอียงเอียงเขาเกิดมาแต่มันบ่พอได้แค่รอได้แค่หวังสุดท้ายสุดท้ายก็ผิดหวัง จริงจังว่าได้เอาให้คุ้ม แต่สุดท้ายก็เสีย ให้เขา ไป จากที่เฮ็ด ที่ได้นางคืน ว่าอายยิ่งฝืนยิ่งปวดหัวใจ โบ๊ทจำเนื้อไม่ได้ก็อยากจะลองแค่นี้แล้วจำเนื้อไม่ได้จะให้ร้องยังไง แม่เปิดโทรศัพท์
ขอบคุณครับ
ไม่น่าเชื่อว่ามีขับแฟนด้วย
แฟนคลับ
นั่นแหละโบ๊ทให้ฟังนะครับ ซึ่งสมองโบ๊ทเป็นนักแต่งเพลงที่ไม่มีใครจะเอานะครับ ก็มาฟังกันเลย ผีโบเอ้ย โบ๊ทมาวันนี้ก็เพราะว่าโบ๊ทมาซื้อกล่องและพี่เบสก็เรียนกีตาร์ด้วยนะมาทำไมก็มาดูกองหรือไงสตูดิโอก็เสร็จแล้วนะอะไร แล้วเอ้ยถุยไม่ใช่ละ
ผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า
เฮ้ย
ที่ฉัน
โคตรเพราะเลยอะครับ
รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นข้างใน ลมหายใจ ฉันหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกันเธอ
เพราะจริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องข้ามนี้ ซึ่งมันจะไล่เรียงกันคือ2 3 4
พี่เขาไปดูหนังเหรอ F Major
น้องภูมาแล้วค่ะ ตีกลองค่ะ เตี้ยไปหน่อยขออภัย
แต่คือเขาได้แค่หวังผู้ชาย
ก็ผิดหวัง
เดี๋ยวโบ๊ทเดี๋ยว
ก็ผิดหวัง นี่นะคะเพลง
อายให้ มันเบาเกิน
ไป <laughs> ไปเถอะหิวข้าว หิวข้าว
อันเนี้ยเป็นคน สอนเต้นนะเนี่ย
อะไรนะ
อันเนี้ยคนเนี้ยเป็นคนสอนเต้นนะเนี่ย
เป็นคนสอนเต้นสิงโตนะ
สิงโตนำโยก
นำโชค เฮ้ย เสร็จจากเดอะมอลล์ก็ อยู่เมืองทองคอนโดทำอะไรให้ฉันทำอะไร
ให้เล่นโปเกมอน
เล่นยังไง
ก็
อ่ะ
แค่ดีแหละ
เล็งให้หน่อย
เอ้ย
โดน
ทำไมโดนตรงนี้
เออ
เราจะมาฝึก
เออวสันวะ
ว่าสันว่า
ให้เบสฝึกให้ ให้เบสฝึกให้ก็พูดจบคลิปให้เบสก่อน
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับ
แต่ห้ามโดนกล้อง
อันนี้ไม่ถนัด
ยัง
ตัวนี้ก็ยังไม่ถนัด
จริงจังยิ่งกว่าเรียนหนังสือครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โบ๊ท นะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับ